กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ เจอกับสาวออนพารวย channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางอีกเช่นเคยนะคะ แนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสามนอยนะคะพี่น้อง ก่อนจะไปฟังแนวทางนะคะ มาฟังคำเตือนนิดนึงค่ะคำเตือน แนวทางของสาวออนให้เพียงเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นที่สาวออนจะให้กันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเด่นนะคะ วันนี้ สาวออนก็จะเด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะ ตัวฟันก็ ฟันศูนย์นะคะ ศูนย์นี่สามารถเอาไปวิ่งไปรูดได้นะคะพี่น้อง ตัวเจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะคะพี่น้อง ส่วนหลักหนึ่ง หนึ่งสองค่ะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดจ้าพี่น้อง ส่วนตัวที่สาวโอนชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะพี่น้อง หนึ่งศูนย์ค่ะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะศูนย์หนึ่ง แล้วก็ สามศูนย์สามโอ้ยพี่น้องชอบตุ๊ด ศูนย์สามแล้วก็ หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสามพี่น้องสี่หางนะคะ ที่เน้นๆให้ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเอาตัวเด่นตัวฟันของสาวออนไปจับใส่กับตัวอื่นได้นะคะ พี่น้อง สูตรนี้มาดีนะคะ งวดที่เก้า ให้มาเก้างวดแล้วนะคะ งวดที่แปดของเราเมื่อวานนี้ก็เข้าเนาะ เข้าเจ็ดหลุดหนึ่งนะคะงวดเอ่อสูตรนี้นะคะ พี่น้องสูตรเดินดี ส่วนสามตัว หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็ ศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ สามจ้ะพี่น้อง ส่วนตัวที่สาวโอนชอบนะคะ ตัวนี้ค่ะ เน้นๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวออนก็มีแนวทางเพียงเท่านี้นะคะ แนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสามนอยนะคะ งวดที่เก้าเดี๋ยวเรามาฟังผลกันเนาะตอนเย็นๆ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวออนด้วยนะคะ เพื่อที่จะมีกำลังแรงใจมานำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยกระเป๋าตุงกระเป๋าตังนะคะ ขอบคุณค่ะทุกๆการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ